สวัสดีครับ อันนี้อยู่ ในรถนะครับ ทดสอบไมค์ Saramonic SmartMic นะครับที่ใช้กับ สมาร์ทโฟนนะครับที่เป็น Android นะครับ ตอนนี้ผม ขับรถอยู่ใส่แมส แล้วก็เสียบไมค์นะครับ เป็นไมค์นอก ไม่ได้ใช้ built-in นะครับ กล้องก็เป็นจากตัวเครื่อง ลองใช้ ไมค์ Saramonic ที่เป็นไมค์นอกนะครับ ดูว่ามันรับเสียงดีไหมนะครับ เหมือน ไมค์สายไหมนะครับ เพราะว่าไมค์สายก็คือไมค์ที่เรา อย่างของ Saramonic บางรุ่นนะครับ หรือไม่ก็Boya ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็หันไมค์มาทางตัวผมนะครับ หันไมค์มาทางคนพูด คือหัน ทิศทางรับเสียงนะครับ แล้วก็พูดปกติไม่ได้พูดเสียงดังมาก ปกติก็คือพูด เหมือนสนทนาทั่วไปนะครับ โอเค เดี๋ยวฟังดูก่อนครับ อันนี้ก็คือ ไม่ใช้ไมค์ ไม่ใช้ external ไมค์นะครับ อันนี้เป็นไมค์ built-in ไมค์ built-in ของ Note 5 นะครับ ว่า คุณภาพเสียง จะใกล้เคียงกับไมค์ external ไมค์ที่เป็น Saramonic ไหมนะครับ ซึ่ง ในการพูดก็ใช้ ระดับเสียงเดียวกันนะครับ ไม่ได้แตกต่าง เพื่อที่จะดูความแตกต่างของ เสียงที่ออกมานะครับ ระหว่างใช้ไมค์ กับไม่ใช้ไมค์นะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวฟังดูวิดีโอครับ จากการบันทึกเสียงนะครับ พอสรุปได้ว่า ถ้าเราใช้ไมค์มันก็จะดังขึ้นนิดหน่อย และ ช่วยตัดเสียงรบกวนได้เยอะนะครับ ได้เยอะได้เยอะ แต่ถ้าไม่ใช้ไมค์ ก็จะมีเสียงรบกวนจากข้างนอกเยอะ ก็เสียงก็จะเป็น บางๆเนาะ บางๆ ใช้ไมค์เสียงก็จะหนาขึ้นนะครับ อันนี้จะเห็นความแตกต่างก็ ถ้ากรณี ที่เราต่อผ่านเครื่องขยายที่มี เสียงเบสประมาณนี้น่าจะมีความชัดเจน โอเคครับ